สวัสดีครับ ผมชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตครับ วิทยากรและที่ปรึกษาด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคล และที่ปรึกษาอิสระด้านการพัฒนาระบบงาน เอช อาร์ ให้กับหลายสถาบันนะครับ โดยเฉพาะที่ Professional Training and Consultancy นะครับ เป็นวิทยากรที่ ให้คำปรึกษากับองค์กรต่างๆ ให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆด้วยครับ เช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สำนักสิริพัฒนา ซึ่งเป็น Training Center นะครับของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับ รวมทั้งที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งสามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสบการณ์กันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ตามอีเมล และก็ ไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้นี้นะครับ ในวิดีโอฝึกอบรมชุดนี้ถ้าเกิดสมมติว่าท่านมีประเด็นใดที่สนใจอยากจะสอบถามอยากจะปรึกษาหารือกันนะครับ สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าในเวลาที่สะดวกที่จะตอบนะครับ ไม่ติดภารกิจใดๆก็จะตอบท่าน ในระยะเวลาไม่นานนะครับ วิดีโอฝึกอบรมชุดนี้ ชื่อว่า HR for Non-HR คุณคือผู้บริหารทรัพยากรบุคคลตัวจริงครับ วิดีโอฝึกอบรมอันเนี้ยทำขึ้นจากหลักสูตรฝึกอบรมอันหนึ่งของเราที่เป็นหลักสูตร Public Training สอง วันนะครับ และก็เป็นหลักสูตรฝึกอบรมที่ นำไปเทรนให้กับ ผู้จัดการและหัวหน้างานของหลายๆองค์กรนะครับ แต่เป็นหลักสูตรฝึกอบรมแบบที่ สอง วัน ซึ่งจะมีเนื้อหาให้ท่านเรียนรู้ได้อย่างครบถ้วนนะครับ รวมแล้วก็หลาย chapter และก็หลาย chapter ย่อยหรือว่าตอนย่อยๆนะครับ แต่นำมาให้ท่านเรียนรู้เป็นวิดีโอในช่วงที่เราจะต้อง อยู่ห่างกันสักนิดนึงคือ social distancing นะครับ ไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะไปจัดฝึกอบรม ไม่ว่าจะเป็น Public หรือ in-house ได้อย่างสะดวกตามมาตรการของรัฐบาลนะครับ ประกอบกับว่าในช่วงเวลานี้หลายองค์กรก็ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับทำให้ เราจะต้องประหยัดใช้งบประมาณกันสักนิดนึง แต่ว่าไอ้การเรียนรู้ของบุคลากรของเราเพื่อให้ไปสามารถทำงานได้แม้จะต้อง work from home กันก็ตามแต่นะครับ มันคงไม่สามารถหยุดนิ่งได้ ก็เลยจัดทำวิดีโอขึ้นมาในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ท่านสามารถเรียนรู้ได้เทียบเท่ากับการเรียนรู้ในชั้นเรียนในระยะเวลาประมาณ สอง วัน ซึ่งคือที่มาของหลักสูตรที่ท่านจะได้เรียนรู้ตามวิดีโอฝึกอบรมนี้นะครับ วิดีโอฝึกอบรมนี้ก็จะขายผ่านกับ สอง สถาบันก็คือ Professional Training and Consultancy หรือว่า พี ที ซี นะครับ แล้วก็ เอช อาร์ ดี Center ซึ่ง นอกเหนือไปจาก วิดีโอฝึกอบรมนี่นะครับ ก็จะทำเป็นคอร์สออนไลน์ที่สอนผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ แต่ว่าเนื้อหาของการสอนผ่านคอร์สออนไลน์ก็อาจจะไม่ยาวนานมากนักนะครับ และก็อาจจะ มีค่า บริการที่สูงกว่านี้ขึ้นสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องจัดการเรียนรู้ประมาณสัก สี่ ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง รวมแล้วก็เป็น แปด ชั่วโมงเว้นช่วงเวลากัน เพื่อความสะดวกในการเข้ามาเรียนรู้ของท่านทั้งหลายนั่นเองนะครับ ใน chapter เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำเนื้อหาของหลักสูตรนะครับ หรือว่าแนะนำ course outline ของหลักสูตร ซึ่งก็จะแบ่งเป็น chapter แล้วก็มีตอนย่อยๆนะครับ เริ่มต้นจากการแนะนำหลักสูตร แล้วก็แนะนำให้ท่านเห็นว่าทำไม non เอช อาร์ manager หรือ non เอช อาร์ supervisor อย่างท่านทั้งหลาย จะต้องบริหารทรัพยากรบุคคลครับ แน่นอนครับ เอช อาร์ ทำฝ่ายเดียวไม่ได้ และ เอช อาร์ จะปรับบทบาทไปทำอย่างไรเดี๋ยวเราจะคุยกันครับ ถัดมาเราก็จะคุยกันถึงเรื่องของ บทบาทหน้าที่ของ การบริหารงานบุคคลในฐานะที่ท่านเป็น non เอช อาร์ manager ซึ่งในมุมมองของผมคือท่านคือ real เอช อาร์ manager คือ เอช อาร์ manager ตัวจริงนั่นเอง ท่านจะต้องบริหารบุคคลในเรื่องของอะไรบ้าง ต่อเนื่องไปถึงเรื่องของระบบบริหารคุณภาพ ไอ เอส โอ นะครับ เกี่ยวกับ เอช อาร์ ในเรื่องอะไรบ้าง จริงๆก็เกี่ยวข้องกับหลายเรื่องมากๆเลย แต่ว่าในบทบาทที่ท่านเป็น non เอช อาร์ manager เนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ท่านเรียนรู้อยู่สัก สอง เรื่องก่อน คือเรื่องของ job description หรือว่าใบกำหนดหน้าที่งาน กับเรื่องของการจัดทำ training need รวมทั้งคำแนะนำในบางประการครับ เพื่อไม่ให้ทำให้ training need ของท่านเนี่ยมันกลายเป็น training want เราจะเอาข้อมูลตรงไหนมาระบุเป็น training need ให้กับทาง เอช อาร์ เพื่อไปวางแผนการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรอีกครั้งหนึ่งต่อไปนะครับ ใน chapter ที่ สี่ ก็จะคุยกันถึงเรื่องของการสรรหาเพื่อได้คนที่ใช่มาร่วมงานครับ เราจะคุยกันตั้งแต่ว่าเราจะวางแผนกำลังคนอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องการวิเคราะห์อัตรากำลัง คุยให้ฟังย่อๆนะครับ ท่านสามารถที่จะไปดูรายละเอียดในเรื่องของการวางแผนกำลังคนและวิเคราะห์ตามกำลังคนได้ในวิดีโอ ซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งต่อไปนะครับ ถัดมาเราจะคุยกันเรื่องว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่เราต้องการคนที่ใช่ หรือว่า the right fit เข้ามาทำงานเนี่ย คนที่ใช่ สี่ อย่างที่ท่านจะต้องหา ท่านจะต้องหาอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เราจะวิเคราะห์เพื่อกำหนดทักษะและพฤติกรรมเพื่อการสัมภาษณ์อย่างไร เราจะทบทวนกันว่ารูปแบบการสัมภาษณ์มีอย่างไรบ้าง และรูปแบบการสัมภาษณ์อย่างไรที่ท่านควรจะต้องใช้ เราจะพูดถึงขั้นตอนของการตั้งคำถามสัมภาษณ์ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการตั้งคำถามสัมภาษณ์ที่มักพบโดยทั่วๆไป แล้วก็แนวทางในการแบ่งเวลาสัมภาษณ์ออกเป็นสัก สาม ช่วงนะครับ พร้อมกับแนวทางในการฟังคำตอบและประเมินผลสัมภาษณ์ของท่านในฐานะที่เป็นผู้สัมภาษณ์งาน ใน chapter ที่ ห้า ครับ ท่านจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาลูกน้องและการสร้างการเติบโตนะครับ เริ่มตั้งแต่เราจะทบทวนดูว่าแนวคิดการพัฒนาบุคลากรในยุคธุรกิจ สี่จุดศูนย์ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ competency กับ skill matrix อย่างย่อนะครับ เพราะว่าก็จะมีเนื้อหารายละเอียดเยอะมาก แล้วก็แนะนำให้ท่านดูวิดีโอฝึกอบรมของผมที่จัดทำขึ้นที่ชื่อว่า competency for human resources management นะครับ แล้วก็เรื่อง skill matrix บวก โอ เจ ที matrix ซึ่งเป็น สอง วิดีโอฝึกอบรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ถัดไปเราจะคุยกันถึงเรื่องของมาตรฐาน ไอ เอส โอ ที่คุยกันเรื่องของ competency แล้วก็ skill matrix ไว้ และเครื่องมือของการพัฒนาลูกน้องเป็นรายบุคคล ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญมาก จริงๆ แล้วการเรียนรู้เรื่องการพัฒนาลูกน้องเป็นรายบุคคล มันไม่ใช่แต่เครื่องมืออย่างเดียวนะครับ มันคือวิธีการพัฒนาที่ท่านจะต้องรู้จักด้วยนะครับ เราจะคุยกันถึงเรื่องสูตร เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ แล้วก็แนวทางในการ implement ที่จะเอาไปปรับใช้ใน การบริหารจัดการลูกน้องของท่านต่อไปนะครับ ใน chapter ที่ หก เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับ คือเรื่องของการประเมินผลงานให้ได้ตรงตามที่ท่านต้องการนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก การประเมินผลงานถ้าจะให้ได้ผลดีแนะนำให้ยกระดับมันไปทำเรื่องของการบริหารผลงานหรือ performance management นะครับ หรือจะเรียกมันเป็นศัพท์ที่เป็นทางการสักนิดหนึ่งว่าการบริหารผลการปฏิบัติงานนั่นเองนะครับ เราจะคุยกันว่าขั้นตอนของการบริหารผลงานมันคืออะไรบ้าง เราจะกำหนดตัวชี้วัดผลงานแล้วก็นำไปใช้ในการประเมินอย่างไร มันมีปัญหาในการประเมินผลงานอย่างไร และอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของท่านคือการ feedback ลูกน้อง ก็จะแนะนำเทคนิคอันนึงที่เรียกว่า เอ ไอ ดี บวก fast นะครับ คือการให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว Aid คือการให้ความช่วยเหลือหรือ เอ ไอ ดี นะฮะ กับ fast ก็คืออย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะมีคำแนะนำว่าท่านควรจะทำการ feedback ลูกน้องอย่างไร จึงจะได้ผลดีนะครับ ถัดมาเป็นเนื้อหาสำคัญมากที่ไม่ใช่แต่ เอช อาร์ ควรจะต้องรู้นะครับ ท่านทั้งหลายที่เป็น Line Manager ท่านควรจะต้องรู้ด้วย คือ กฎหมายแรงงาน แต่จะหยิบยกมาเฉพาะ สิบ เรื่องที่สำคัญสำคัญนะครับ จริงๆเนี่ยกฎหมายแรงงานมีเยอะมาก มีหลากหลายเรื่องราวมากมายที่ท่านควรจะต้องรู้นะครับ แต่เอาว่าในเบื้องต้นให้ท่านรู้กับสักสิบเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แต่ในสิบเรื่องก็จะขยายความไปคุยถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย แต่จะมีลักษณะเป็นการตั้งคำถามและให้ท่านลองคิดดูนะครับ แล้วอาจารย์ก็จะคุยให้ฟังว่ามันเป็นประมาณไหนบ้างนะครับ จากนั้นก็จะคุยต่อถึงเรื่องของวินัยพนักงานแล้วก็การดำเนินการทางวินัยพร้อมกับตัวอย่างให้ท่านได้ลองทำดูนะครับ ในแบบฝึกหัดต่างๆที่จะให้ท่านลองทำดูเนี่ยนะครับ เนื่องจากในวิดีโอชุดนี้จะไม่โชว์ภาพของวิทยากรให้เห็น เพื่อเป็นการรบกวนสายตากับท่านนะครับ ก็จะใช้สไลด์เต็มหน้าจอเลย แล้วก็ใช้วิธีการบันทึกเสียง แล้วตัดต่อออกมาเป็นวิดีโอนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะหยุดวิดีโอ แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดตามที่มอบหมายให้ อาจารย์จะบอกว่าหน้าของเอกสารเนี่ยอยู่ตรงจุดใดที่จะให้ท่านทดลองทำแบบฝึกหัด เมื่อท่านทำแบบฝึกหัดแล้วก็จะมาดูส่วนที่เป็นคำแนะนำของอาจารย์นะครับ ก็จะไม่เรียกว่าเฉลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคำแนะนำที่อาจารย์จะลองทำให้ดูจากโจทย์หรือกรณีศึกษาตรงนั้นนะครับ เชื่อว่าท่านจะได้เรียนรู้อย่างมาก โดยเฉพาะใน chapter ที่ เจ็ด นี้นะครับ chapter ที่ แปด จะเป็นเรื่องของการบริหารคนทำงานแล้วครับ เป็นเรื่องของการสื่อสาร การขับเคลื่อนผลงาน แล้วก็การแก้ไขปัญหาพฤติกรรมการทำงานของลูกน้องนะครับ อันนี้ก็จะมีคำแนะนำเล็กน้อย เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมเนาะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จที่จะสามารถตอบโจทย์ได้ แต่จะให้ท่านได้เรียนรู้เครื่องมือที่สำคัญสำคัญนะครับ ในการที่จะนำไปใช้บริหารจัดการลูกน้อง สอง ตัวคือ การเรียนรู้สไตล์ของลูกน้องแบบ ดี ไอ เอส ซี นะครับ แล้วก็การเรียนรู้จากลูกน้อง สี่ แบบ โดยการดูจาก Will และก็ Skill เราเรียกว่าการแบ่งประเภทของลูกน้องโดย Will Skill Matrix นะครับ ส่วนถัดมาก็จะคุยเรื่องการสื่อสารครับ ที่ท่านจะต้องรู้จักใช้ให้เป็นการสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้กับลูกน้อง แล้วก็ตบท้าย ด้วยเรื่องของ engagement นะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของการสื่อสารเนี่ยก็จะไม่ลงรายละเอียดมากนักนะครับ ก็จะคุยให้ฟังในมุมของการ apply เครื่องมืออันหนึ่งที่เรียกว่า ดี ไอ เอส ซี เนี่ยแหละครับ ไปใช้ในการสื่อสารกับลูกน้องให้ได้ประสิทธิผลนะครับ เรื่องของ engagement จะเป็นเรื่องสุดท้ายของ chapter นี้ที่สำคัญมากนะครับ ปิดท้ายเราจะสรุปกันว่าบทบาทของ non เอช อาร์ manager non เอช อาร์ supervisor ในฐานะที่เป็น เอช อาร์ manager ตัวจริงเนี่ย ในงานเรื่องต่างๆ จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ในวิดีโอชุดนี้ก็จะไม่คุยในทุกๆเรื่องที่เป็นงาน เอช อาร์ นะครับ เช่นการบริหารค่าจ้างค่าตอบแทน หรือว่าการบริหารแรงงานสัมพันธ์เนี่ยนะครับ แต่จะคุยให้ฟังในเรื่องของการบริหารแรงงานสัมพันธ์ในมุมของการที่ท่านจะต้องไปจัดการดำเนินการทางวินัยกับลูกน้องนะครับ เชื่อว่าหัวข้อการเรียนรู้ต่างๆ ที่ปรากฏในวิดีโอฝึกอบรมเนี่ยนะครับ จะเพียงพอที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้และที่สำคัญนะครับว่าขออนุญาตให้ท่านใช้วิดีโอฝึกอบรมนี้เฉพาะในองค์กรของท่านที่ทำการจัดซื้อไป ซึ่งอาจารย์ก็จะจัดทำ record ขององค์กรหรือหน่วยงานที่หรือแม้แต่บุคคลที่ซื้อวิดีโอชุดนี้ไปนะครับ เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์เนาะและอาจารย์ตั้งใจที่จะทำวิดีโอฝึกอบรมชุดนี้ขึ้นมา เผยแพร่ในช่วงที่ท่านจะต้องเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นด้านหลักเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้ไปก็คงจะไม่มีการทำขายเผยแพร่เป็นการทั่วไปนะครับ แต่ก็จะมีบนเว็บที่ท่านสามารถที่จะออเดอร์ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดครับ